ฟังแว่นตาล่ะ
เดินมาเดินมาเลย วันนี้หนูมาทำอะไรลูกวันนี้หนูมาทำอะไร
มาเล่นน้ำ
เล่นน้ำอยู่ที่ไหนเนี่ย
ที่ชัย
สนุกไหม
สนุก
สนุกมากเลย
หน่อย
ใกล้ๆมาใกล้ๆพี่ป้องมาแล้วเทรนเนอร์ประจำตัว ออกจากฝั่งนั้นมาฝั่งนี้
นั่งนี่ป้องกันให้ได้ ป้องกันน้ำเข้าหูก็น้ำเข้าจมูก ป้องกันน้ำเข้าตา นั่ง
โอ้
หายใจไหม
ของกินของกิน
หมูหมูจ้ะ หมูหมู
สะบัดบ๊อบนิดนึง
ปล่อยเหมือนจะหลับเลยอ่ะ
โอ้ มีเทรนเนอร์ส่วนตัวด้วยน้องปังปังย่า มีครูฝึกประจำตัวแล้วสบายแล้วพ่อกับแม่